ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าไปออกกำลังกายในฟิตเนส ฝันว่าไปออกกำลังกายในฟิตเนสแปลว่าอะไร ฝันว่าไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสแปลได้ว่า ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีเพื่อนเก่าคุณคนนึงอ่ะ เป็นเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ เขาจะติดต่อมาหา จะมีเพื่อนเก่า ที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ติดต่อมาหาคุณ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยประถม เพื่อนสมัยม.ต้นก็ได้นะ อาจจะเป็นเพื่อนที่ว่าเรียนด้วยกันมา หรืออาจจะเป็นเพื่อนสมัยวัยรุ่นน่ะ อาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้ กำลังจะมีเพื่อนเก่าแฟนเก่าติดต่อมาหาคุณ ซึ่งเป็นคนที่ว่าท่านน่ะไม่ได้เจอมานานมาก อาจจะไม่ได้เจอมาเป็น10 ปีแล้วอ่ะ ท่านน่ะจะได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมาเป็น10 ปี ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยท่านมีคนคิดร้าย เป็นผู้หญิงอายุมากกว่า ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยท่านมีคนคิดร้ายเป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่า ท่านไม่ควรเชื่อใจใครง่ายๆ จะเดือดร้อนได้ ตอนเนี้ยมีคนวางแผนกลั่นแกล้งท่านอยู่ ท่านดวงไม่ดี อาจจะแบบโดนศัตรูเก่ากลับมาเล่นงานด้วยก็ได้ เลขนำโชค 1221 1221 รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ